ตาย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  ชนจนได้ อันนี้ก็จะเป็นการผัดพริก ผัดอะไรวะ <laughs> ผัดพริกแกง เออ แต่น้ำมันเยอะไปหน่อยนะ น้ำมันเยอะไปหน่อยนะ แต่สีน่ากินอยู่นะว่าไปบุญบาท เนี่ยสีน่ากินอยู่ แล้วอันนี้ก็เราก็จะทำมาม่า เอากระดูกไก่มาต้มก่อน ตอนนี้ระหว่างรอมาม่าที่เลยรอให้มันน้ำมันเดือด เสร็จแล้วเราก็จะ ทำมาม่ากันนะฮะ แต่จริงๆอันนี้น่ากินมากเลยนะเธอ เนี่ย สีแดงๆแบบนี้ ไม่เผ็ดหรอก คลุกข้าวเลยจ้า อาจารย์ดีจ้า นี่นะคะ อันนี้เป็นไก่ที่ทอดแล้วไม่สุก เราก็เลยจะเอามาต้มแทน ใส่มาอุ้ยมาม่าต้องใส่ทีหลังใส่ผักก่อนมาพี่ป๊อป เอาใส่ผักก่อนเลยดีกว่ามา
เดือดแล้วนะ
เดือดละ อาจารย์ดีจ้า
อุ้ยหก
เออหก นี่เป็นกระดูกนะฮะ เป็นจะมาต้มน้ำซุป
ใส่เยอะนะ
เดี๋ยวก่อน
น้ำเดือดแล้ว
ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ เห็ดเหิดลงมาเลยปะ
เอาเลยปะล่ะ
เอาเลย พอผักสุกนะฮะ เราก็จะเริ่มลง ไข่ ไข่ล่ะ เราต้องใส่ไข่ตอนไหนวะพี่ป๊อป
แล้วก็ ไม่ต้องเลย
เออ อาจารย์ดีจ้า อ่ะเดี๋ยวขอเราได้ ลองปิดดูก่อนนะฮะ ปิดดูก่อน แต่ว่าจริงๆอ่ะ อยากให้ลองอันนี้ อันนี้มันเป็นน้ำซุป เป็นแบบเป็นซุป จริงๆคืออันนี้นะฮะ ผัดเสร็จเมื่อกี้นี่เอง อร่อยมาก
มาชิมนี้
อืม สีแดงนี้ไม่ได้เผ็ดนะคะ อร่อยมาก รสชาติดีมาก ผัดเอง ดูสิเธอ หิวข้าวไม่ไหวอ่ะ แต่ว่าถ้าสมมติใครทำเองอ่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะ อันนี้ที่ใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยเนี่ยเห็นปะ พอพริกแกงมันก็มันอยู่แล้วเนาะ เนี่ย ใส่น้ำมันเยอะไปหน่อย ทำเองอร่อยสุดอันนี้พูดพูดเลยอันนี้พูดก็พูดทำเองอร่อยสุด วันนี้นะคะเราจะใช้หม้อตัวนี้นะคะในการปรุงอาหาร เหมือนหิวอะ
โอ้ยหยด
เหมือนหิวอะ ก็หิวแหละเนาะ นี่อะไรอะกดปุ่มกลางคืออะไรอะ เริ่มโพสคืออะไรอะ เดี๋ยว ต่อไปค่ะทิวจะ ทิวจะพยายามทำคลิปนะฮะ หลายๆอย่างให้ดูนะก็อาจจะเป็นแบบว่ารีวิวในการกินหรือว่าไปสถานที่ต่างๆไปมู ไปขอพรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวทิวจะทำลงเพราะว่าล่าสุดอะ ก็ไปไปมูที่พัดตัวทับกระดานก็คือแม่พุ่มพวงนะคะทิวได้เลขมาด้วยก็คือวันงวดที่แล้วจะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองก็ถูกหนึ่งสองสองหนึ่งทั้งไทยแล้วก็ออมสินเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะงวดนี้นะ งวดนี้เดี๋ยวดูว่ากันว่าจะไปมูที่ไหนแต่ว่าไปมาแล้วแต่ยังไม่ได้ตัดคลิปลงก็คือไปที่วัดดอนขนาดมา มันจะมีอยู่มีอยู่สามเลขเพราะว่าไปสามที่แต่ว่า จะ ชอบเลขไหนนั้นก็แล้วแต่แต่จริงๆอ่ะมันมีเลขหนึ่งที่ชอบ แต่แต่คือไปวันนี้คือไม่ได้ตั้งใจจะมูนะเดี๋ยวจะไปดูว่าวัดไหนที่เขาให้เป๊ะปังแล้วก็แน่นแน่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะมูให้ดูนะฮะเดี๋ยวเราจะไปขอให้ดู อันนี้มันเหมือนเดือดช้าเลยอ่ะ
ไม่จ้ะ
หิวข้าวแล้วเนี่ย แต่ว่ามันยังมันติดอยู่นะมันแดงอยู่เออนั่นแหละก็เดี๋ยวแล้วก็จะมีเหมือนว่าถ้าสมมติเราไปกินอาหารร้านไหนที่มันรู้สึกว่าอร่อยแล้วว้าวมันจะมีร้านหนึ่งอ่ะคนรีวิวเยอะมาก แต่ก็อยากแต่ก็อยากไปรีวิวให้นะเพราะว่าอร่อยจริงก็คือร้านหมูกระทะใช่ปะ สายพานปะ หมูกระทะสายพานที่นครปฐมอ่ะ
เฮ้ยการ
เออเนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปลองทำดูเพราะว่าดูดูแล้วแบบ อาจจะเป็นคนที่ถ่ายคลิปไม่เก่งพูดไม่เก่งแต่ก็จะพยายามทำดูอันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้ดีกว่าไปดูอันนั้นไม่น่าดูอัน อันนี้นะฮะแล้วก็ใส่เป็นนี้ กินข้าวยามดึกนะฮะกินข้าวยามแรง ก็คือยามดึกนั่นแหละเพิ่งเลิกงานกลับมาเองเราก็มากินข้าวมาทำกับข้าวกินแก๊สหมดต้องใช้เตาไฟฟ้า ตอนนี้
เอ๊ะฟังพี่ต้อง
แก๊สหมดเลยต้องใช้เตาไฟฟ้า อ่า
วิ
นี่ฮะ อันนี้ก็คือ พี่ป๊อปผักเริ่มสลบแล้วนะ ใส่นี่เลยปะ เออผักผักสุกละ สลบแล้ว ใส่มาม่าเลยปะหรือว่าใส่ไข่ก่อน
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
อ่ะไข่ ตอกไข่เลยจ้ะ ทอดแล้วก็แป๊บหนึ่งก็ใส่มาม่านะฮะก็จะได้เริ่มกิน อันนี้ก็จะเป็นไก่ที่เราทอดแล้วมันไม่สุกตอนแรกแล้วก็จะใส่ไปในอย่างนี้เลย
ต้องตีไหมหรือว่าใส่ไปเลย
แล้วแล้วแต่เลยพี่
อะไรเปลือกเหรอ
อืมน่าจะเป็นเปลือก อ่ะ
ใส่กี่ใบสองใบ
แล้วแต่ นี่ยังไม่ได้ใส่มาม่าเลยยังน่ากินขนาดนี้เลยเธอ มันมีกี่ใบอะใส่สองใบพอเนาะ
ใส่ไปเลยที่ฟอกไม่หมดเลย
แล้วเราก็จะปิดฝาอีกรอบหนึ่ง เอออย่างนั้นแหละ นะฮะปิดฝาไปก่อน อีกสักแป๊บหนึ่งพอไข่มันเริ่มดีขึ้นเราก็จะใส่มาม่านะคะมาม่า นะฮะมาม่า
ไอ้ใต้มันบ้าปะวะ
แต่ใดๆก็คือหิวข้าวแล้วอยากกินอันนี้ละใดๆคืออยากกินอันนี้ละ มันเยอะไม่หน่อยนะเนี่ย ใส่ใส่น้ำมันเยอะไปนิดนึงไม่ได้นิดละเยอะมาก พริกไก่ที่เอาไปทอดแล้วมันไม่สุก อันนี้จะเป็นเนื้อไก่นะคะเป็นเนื้อสะโพกแล้วก็เป็นเนื้อสะโพกกับเนื้อน่อง ว้าย โทดูสิ ก็จะมีผัดพริกแกงไก่นะฮะก็จะมีตัว นี่ชอบกินอันนี้มาก กระชายกับใบมะกรูดใบมะกรูดกินดิบๆไม่เอาเด้อ ต้องกินต้องกินกับไอเนี่ย กับผัดอุ้ยพูดแล้วน้ำลายส่อมากค่ะ <laughs> บอกเลยว่าน้ำลายส่อมาก ส่อแล้วส่อแล้วส่ออีก
ไอ้โม
ต้องกินกับ อีพวกผัดอะไรประมาณเนี้ยมันถึงจะมันจะถึงจะแซ่บแล้วจะบอกว่าตำส้มตำอร่อยมากนะแต่เดี๋ยวค่อยจะตำให้ดูเดี๋ยวจะบอกวิธีวิธีตำส้มตำอร่อยอร่อย เหมือนหลุด กดไม่ได้เลยกดผิดไม่ได้เลยนะ อุ้ยมันเหมือนไฟมันดับปะโธ
ดับไหมล่ะ
ไม่ดับแต่มันเหมือนมันไม่ร้อนไง
ไม่ได้ มันน้ำมันโดนหรือเปล่า
เออ
มันเยอะ
มันเยอะไปใช่ไหมพี่ เราก็ต้องปิดฝาให้สนิทก่อนแล้วเพื่อให้มันเดือดซาบซานซานซาบ เมื่อกี้เจ็ดสิบเอ็ดคนขอบคุณมากเลยนะที่ดูอย่าเพิ่งหนีกันไปนะ คดข้าวให้หน่อยสิคดข้าวมาเลย
ไม่ขดสิ
คดมาเลยจ้าอ้าย คดมาเลยคดมาเลย โอ้ยโทษที่หิวข้าวมากเลยอ่ะ พอมาเจออะไรแบบเนี้ยแล้วแบบว่า อันนี้เรายังใส่เครื่องมาม่าไม่หมดนะมาม่าจะบอกว่ามาม่าหม้อหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ถูกแล้วนะหนึ่งผัก สอง ไข่อะไรเดี๋ยวหนึ่งผักสองไข่อันเนี้ย หนึ่งผักสองไข่สามไก่ ยังไม่รวมลูกชิ้นนะฮะนี่ยังไม่ได้ใส่นี้เลยนะยังไม่ได้ใส่นี่เลยป่ะพี่ป๊อปใช่ป่ะ โอ้คือรสแท้ เดือดแล้วนะ
ใช่เลย
ใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ และยังไม่รวมลูกชิ้นนะฮะวันนี้เรามีลูกชิ้นนี้มามีมาม่าด้วย อันนงยัดลงไปให้ อุ้ยแตก ใครยังไม่กินข้าวก็มากินข้าวกันนะเราเราต้องหักบอกพี่ป๊อป เออหักก่อน นี่นะฮะแล้วลูกชิ้นต้องใส่เลยปะคะพี่ป๊อป
เดี๋ยวก็ได้ทำเส้นเถอะ
จะใส่เลยก็ได้นะ แล้วปิดหม้อฝาหม้อเลยทีเดียวอุ้ยไข่น่ากินมากเอาซีอาซีลูกชิ้นก็มา เป็นร้อยอะบอกเลย จะบอกว่าคนกินมาม่าสมัยนี้ไม่ไม่ได้จนแล้วนะฮะ เนี่ย อันนี้คือต้มมาม่าหนึ่งหม้อ คนกินมาม่าสมัยนี้ไม่จนแล้วนะ คือรวยนะเพราะถ้าใส่ขนาดนี้คือรวยนะฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดฝาหม้อสักครู่เดี๋ยวจะเปิดมาเพราะ พร้อมพร้อมเสิร์ฟทานนะคะ เราจะมีสองอย่างก็คืออันนี้จะเป็นแบบซุปแล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าผัดผัดเผ็ดเผ็ดอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจืดจาดนิดนึงมันจะได้รู้สึก สดแล้วมันคล่องคลอ อุ๊ยนี่เธอยังไม่ลืมยังใส่ไม่หมดคือเต้าหู้ <laughs> เต้าหู้อีกนะ เต้าหู้อีก เออยังนี่ยังมีเต้าหู้อีกนะ เออเอาสิ กดข้าวเลยจ้า
แล้วไม่เดินไปเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะมา อันเนี้ยมันเดือดแล้วค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับเจ็ดสิบสามว้าวโธดูสิน่ากินมาก ดู ดูไข่ออนเซน เธอดูไข่ เธอดูหมาหมา เอาเอาสินี่ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะ แต่ว่าเราใส่ใส่นี้ไปแล้วอะไรวะ ก็ใส่ขนองลงไปละ
วางลงมาทำไมคะ
เฮ้ยหวานอร่อยเฮ้ยอร่อยเลย
ใช่ใช่ข้าวไม่มี มันจะแดงปิด
อร่อยเลย อร่อยเลยกระเทยชัวร์
ใส่ไปนะ
อืมเฮ้ยพี่ปออร่อยว่ะจุดๆก็อร่อยว่ะ สดน้ำคล่องคล่องคอมาก จ้ะ จ้ะเอ้ยเป็นไง เป็นไงหม้อนี้สองสามร้อยอ่ะ <laughs> เราว่าเครื่องปรุงพอไหม ไม่พอหรอก จะเอาแค่นั้นแหละ เอาแค่กลิ่น อ้า แซ่บ ว้าว เธอ ทุกคน ลองดูนะ
ตังอย่าไปเข้าใต้แก๊ส
ลองดูเลยนะ ว้าย
วันนี้
ปิดชักเลยนะ
เออ ชักเลยแม่ ชักเลย ชักเลย ชักเลยพี่ป๊อป ว้าวเลยอ่ะ พี่ป๊อปไม่เอาข้าวเหรอ
เดี๋ยวเรา จะตัง
มาจ้า อ่ะ พร้อมเสิร์ฟ นะฮะ พร้อมเสิร์ฟ แม่ครัวหัวไก่ นี่เป็นไง แซ่บ วันนี้กินข้าวแซ่บหลายเดี๋ยว นี่ข้าวนะฮะ ขออนุญาตกินเลยนะฮะ มันมีเป๊ปซี่อยู่นะ โคกอะ โอ้ยเธอ นี่ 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 อืม จึงใจมาก
จังมานี่ ประมาณนี้เอ้า
หืม อะไร
เขาจะกินยังไง
อะไรอ่ะ จึงใจมาก
ต้องเก็บไปกิน
อืมอร่อยอ่ะ อีผัดเผ็ดก็อร่อย มาม่าอาจจะไม่ได้แซ่บขนาดนั้นนะ เพราะว่าใส่น้ำเยอะ ว้าย คุณแม่ค่ะ ว้าว ขอกิน <laughs> หล่นแล้ว ขอกินนะ อือหือ หนังกรอบสด มาม่า นะครับ เอามันยาวมาก ยาวถึงประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย อือหือ ดี ดีที่ใส่ขนอ <laughs> ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ขออนุญาตทานข้าวอย่างมีความสุขก่อน
อืม
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
หนอนอย่าไปใกล้มัน พี่ตังมานี่หนอน มุงหนอน